สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเอมิกา วรรณโพธิ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3 เลขที่ 40 วันนี้จะมานำเสนอการเจริญเติบโตของไก่ค่ะ
การเจริญเติบโตของไก่ ไก่เป็นสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายในและวางไข่บนบก เซลล์ไข่ของไก่เป็นเซลล์ที่มีขนาดใหญ่ และมีไข่แดงที่เป็นอาหารสะสมในปริมาณมาก และบริเวณที่เกิดการปฏิสนธิของไก่ จะเป็นเพียงบริเวณเล็กๆ ที่อยู่ใกล้กับบริเวณผิวเซลล์เท่านั้น ซึ่งเป็นส่วนของนิวเคลียสและไซโทพลาซึม เซลล์ไก่ของไข่นะคะ ได้แก่ส่วนที่เป็นของไข่แดงเท่านั้น หรือโยคค่ะ ส่วนที่เป็นไข่ขาวนะคะ หรือออลบูเมน และเปลือกไข่หรือเอ็กเชลจะเป็นส่วนประกอบที่อยู่ภายนอกค่ะ ซึ่งจะเกิดหลังจากปฏิสนธิ และเปลือกไข่นะคะ จะทำหน้าที่ในการป้องกันอันตรายและแก้ปัญหาของการสูญเสียน้ำของไข่ค่ะ การเจริญเติบโตของเอ็มบริโอของไก่ การเจริญเติบโตของเอ็มบริโอของไก่นะคะ จะคล้ายๆกับของกบค่ะ ซึ่งมีอยู่ 4 ระยะด้วยกัน ระยะที่ 1 Cleavage เป็นแบบเมโรบลาสติก คือเซลล์ไม่แบ่งตัวตลอดไข่ แนวการแบ่งจะเกิดเฉพาะบริเวณด้านบนของไข่ ซึ่งมีไซโทพลาซึมและนิวเคลียสอยู่เท่านั้น คือบริเวณ germinal disc ค่ะ ระยะที่ 2 Blastulation ลักษณะของบลาสทูลาเห็นเป็นแผ่นซึ่งจะเรียงตัวแยกเป็น 2 ชั้น คือชั้นนอกหรือ epiblast และชั้นใน hypoblast ค่ะ ต่อไประยะที่ 3 นะคะ gastrula gastrula จะสร้างเนื้อเยื่อ 3 ชั้นค่ะ และระยะสุดท้ายนะคะ ระยะที่ 4 organogenesis ระยะที่เนื้อเยื่อทั้ง 3 นะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปเป็นอวัยวะค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ